จิตมาจากไหนเจ้าคะ
พระอาจารย์จะ อธิบายให้พวกเราได้ฟังว่า ถ้าเกิด ตอบคำถามไปแล้วไม่ทำให้พวกเรารู้แจ้งจิต บรรลุธรรม คำตอบนั้นไร้ค่าทันทีเลย จำไว้นะ ถ้าคำถามนั้นถามขึ้นมาแล้วผู้ตอบไม่สามารถตอบให้ผู้ฟังเคลียร์เบาโล่งได้ คำตอบนั้นไร้ค่าทันที เข้าใจไหมถึงแม้พวกเราจะบอกว่าเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแล้วไงอ่ะ ถูกไหม ถ้าเข้าใจจริงต้องเกิดพุทธภาวะ เกิดความเบาความโล่งหมดสิ้นสงสัยชนิดที่ว่า พระพุทธเจ้าอยู่ต่อหน้าก็ไม่ถาม แล้วมันรู้ด้วยว่าไม่เกิดเป็นแบบนี้ พ้นทุกข์ผลแบบนี้ หมดสิ้นสงสัยโดยสิ้นเชิง ผู้สงสัยก็ไม่มี ผู้ตอบก็ไม่มี เข้าใจไหม มันจะหมดเรียกว่า รูปนามจะสลายไปหมดเลย นั่นแหละคือสิ่งที่ควรตอบ แต่ กลับไม่มีใครตอบให้ได้แบบนี้ มีหลายคนมากฟังธรรมพระอาจารย์ แม้แต่การตอบคำถามพระอาจารย์ทำให้หลายคนโพล่งบรรลุธรรม น้ำตาไหลเบาโล่งกัน ได้คลายออกจากอาการที่มันหนัก มันยึดคำถามที่ถาม มันยึดความคิดที่คิด ยึดมโนภาพยึดอารมณ์ ยึดความรู้ด้วย มีอีกแบบหนึ่ง พอถามครูบาอาจารย์ไปว่า สมมุตินะ หลวงปู่เจ้าขา <laughs> ทำยังไง ดิฉันถึงจะพ้นจากวัฏฏะไม่เกิดอีกเจ้าค่ะ จะต้องเริ่มต้นยังไงเจ้าค่ะ ครูบาอาจารย์ก็เลยตอบมาว่าอ๋อ เราต้องรักษาศีลก่อนนะ ให้ศีลบริสุทธิ์ก่อน อ๋อเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ <laughs> แล้วไง ได้คำตอบนี้มาแล้วไง มันทำให้พวกเราบรรลุธรรม <laughs> ไม่ มันทำให้พวกเราได้อะไรจากการได้ฟังคำตอบนั้นไหมไม่ มันทำให้เราแจ้งและจบเคลียร์ไหมไม่ แล้วพวกเราก็วันหลังไปถามใหม่ <laughs> พวกเราเห็นไหม ทีนี้อาจารย์ถาม คำถามที่ถามมาเป็นคำถามที่แปลกมาก เอาเป็นว่าคนถาม จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไม่ใช่ประเด็นพระอาจารย์แค่มาพูดถึงลักษณะแห่งการถาม ว่า จิต มันเกิดมาจากไหน พวกเราเชื่อว่าจิตคืออะไร อันดับแรกนี่คือคำตอบนะ พวกเราเชื่อว่าจิตคืออะไร พวกเรา ว่าพวกเราคืออะไร แล้วพวกเราเชื่อว่าจิตคืออะไร ถามตรงนี้ให้เข้าใจก่อน ถ้าพวกเราเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ เชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ผู้หญิงหรือเป็นมนุษย์ผู้ชาย เราเชื่อว่าร่างกายนี้เป็นร่างกายเรา นี่เริ่มต้นจากความที่เรียกว่ามืดบอดเลย ยังจับหลักธรรมอะไรไม่ได้เลยนะมืดบอดนะศึกษาธรรมะมาจนอายุป่านนี้ ยังเป็นศูนย์คือมืดบอด มืดบอดเหมือนเดิม ทีนี้สมมุตินะตั้งคำถามขึ้นมาว่าจิตเกิดมาจากไหน คำถามคือ เราอะ คืออะไร คนถาม คือมนุษย์ใช่ไหม หรือคือนาม หรือ คืออะไร เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราคืออะไรก่อน ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์นะ แล้วเราก็ไป ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจิตคืออะไร จิต ของความเป็นมนุษย์จิตคืออะไร คำถามพระอาจารย์คือ พวกเราเข้าใจว่าจิตมันคืออะไรก่อนอย่าเพิ่งพูดถึงว่ามันเกิดมาจากไหน ธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยมักจะอาศัยสมองอาศัยตรรกะ คืออาศัยความคิดเรียกว่าอาศัยนาม รูป อาศัยนาม เพื่อตั้งคำถาม ถามหาจิต ซึ่งจิต คืออะไรคือรูปหรือนาม คำถามนี้จิตคือรูปหรือนามก่อน ถ้าพวกเราถามด้วยความที่ รู้ว่าเรา คือรูป และไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงหรอกเราเนี่ย ส่วนเสียงที่พูดอยู่นี้คือนาม ก็ไม่มีตัวตนอยู่จริง รูปเกิดขึ้นมาจากนาม แล้วนามนี่ เกิดขึ้นมาจากจิต ถ้าพวกเราเข้าใจแบบนี้เตรียมไม่เกิดนะ อันนี้พระอาจารย์อธิบายชัดเจนมากนะ ฟังให้ดี พระคำถาม ที่ถามมาเนี่ยเดี๋ยวค่อยตอบ เอาทีละประเด็นเข้าใจหลักให้ดีแล้วพวกเราจะบรรลุธรรมไม่เกิด การไม่เกิดเป็นเรื่องง่าย ความรู้เรื่องจิตจะต้องลงสู่ จิตของพวกเรา จนพวกเราเห็นว่ามันไม่มีเราเลยเนี่ยแล้วมันโล่งขึ้นมานั่นแหละเราจะรู้จักจิตแล้วเราจะรู้เลยว่าจิตมาจากไหน อ่ะทีนี้ต่อ ธรรมชาติของ รูป มันมีขึ้นมาเพราะมีนามไปให้ค่า เกิดจากความคิดนั่นแหละพระอาจารย์พูดให้สั้นลง นามก็คือความคิดมโนภาพ อารมณ์ ความจำอาการรับรู้ นาม ให้ค่าว่าเราเป็นมนุษย์ ไอ้ก้อนนี้ไม่ได้พูดว่ามันเป็นมนุษย์แต่เราคิด ให้ค่าว่าเราเป็นมนุษย์ เราอยู่ไหน เป็นมนุษย์อยู่ตรงไหน พวกเราก็จะบอกว่าก็นี่ไง เสียงนี้พูดอีกแล้วว่าก็นี่ไง แล้วก็นี่ไงอยู่ตรงไหน สิ่งนี้มันไม่ได้พูดว่ามันเป็นอะไรลองจับขาดู มันมีแต่รู้ เขาไม่ได้พูดว่าเขาเป็นขา จะซ้ายหรือขวาเขาไม่ได้พูด ร่างกายนี้เขาไม่ได้พูดเลย แต่สิ่งที่พูดอยู่ตลอดคือนาม ตรงนี้เข้าใจไหม วัตถุธาตุบนโลกใบนี้เขาไม่ได้พูดเลย แต่สิ่งที่พูดคือนามคือไอ้เสียงที่พวกเราอาศัยมันอยู่ตลอด นี่ต่างหากที่ให้ค่ารูป เราก็คิดในใจขึ้นมาว่าเอ๊ะร่างกายเราทำไมมันปวดจังเลย นี่เราคิดอยู่นะเนี่ย ส่วนร่างกายมันไม่ได้พูดนะ เอ๊ะทำไมขาปวดจังเลย เสียงนี้พูดอีกแล้วแต่พวกเราลองมองดูสิ่งนี้มันไม่ได้พูด ใครเข้าใจตรงนี้น้ำตาไหลโพล่งสาธุนะ รูปเกิดขึ้นมาจากนามตรงนี้เข้าใจให้ดีนะ รูปเกิดมาจากนาม แสดงว่านามนี่แหละเป็นตัว ให้ค่ารูป เข้าใจไหม ถ้าไม่มีนามให้ค่ารูป นามจะมีไม่ได้เลยพวกเราลองมองดูทุกอย่างบนโลกใบนี้สิลองมองกวาดสายตามองดู ไม่ต้องใช้สมองไม่ต้องคิดด้วย พวกเราจะเห็นว่าทุกอย่างไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดว่าเป็นคนหรือเป็นบ้านด้วย พวกเราจะเห็นทุกอย่างเป็นอันเดียวกันหมด คือมันเป็นรูป เป็นสิ่งถูกรู้ แต่พอเราเริ่มคิดเอ๊ะกำแพงบ้านทำไมมัน สีมันหมองจังเปลี่ยนสีใหม่ดีกว่ามั้ง เห็นไหมกำแพงบ้านมาจากไหน สีมาจากไหน หมองมาจากไหน คิดใช่ไหม นี่คือนามนี่คือจิตตสังขาร มันเป็นอาการจิตนะที่พูดอยู่นี่คืออาการจิตนะ ให้ค่ารูป แล้วก็คิดต่อ โอ้ขาเราก็ปวดมากเลย มันจะเดินไหวไหมขาข้างนี้ทำไมปวดข้างซ้ายเนี่ย เห็นไหมเสียงนี้กำลังให้ค่าไอ้ ก้อนวัตถุธาตุนี้ ว่ามันเป็นขาเรามีอาการแบบนี้เจ็บแบบนี้ข้างนี้ เห็นความคิดให้ค่ารูปไหม พวกเราอาศัยมันอยู่ตลอดเลยแล้วเราดันเชื่อด้วยนะว่าเราเป็นมนุษย์ แล้วเราดันเชื่อด้วยนะว่าจิตมาจากไหน เรากำลังอาศัยรูปไม่พอไม่ใช่แค่อาศัยดิยึดด้วย เรายึดรูปอาศัยรูปไม่พอเรายึดนามอาศัยนาม แต่เราจะรู้จักจิต เราอาศัยสิ่งนี้อยู่เรายังไม่รู้เลยว่าเรากำลังอาศัยมันยึดมันอยู่ตอนเนี้ย พวกเราจึงไม่สามารถที่จะเข้าใจจิตได้เลยถ้าพวกเราไม่คลายตัวออกจาก รูปและนาม เอาแบบนี้อธิบายอีก เข้าใจตรงนี้ให้ดีนะถ้าเข้าใจตรงนี้ได้พวกเราจะบรรลุธรรมเร็วมาก แล้วเราจะรู้ว่าจิต คืออะไร อะไรเอ่ยที่ฉายแสงได้ สิ่งที่ฉายแสงได้ พระอาจารย์ขอเฉลยเป็นตัวนี้ก่อนนะอุปมาเป็นตัวนี้นะคือไฟฉาย ยังไม่รวมตัวอื่นนะมีอีกหลายตัวแล้วแต่เราจะปั้นสมมุติพระอาจารย์ขอเรียกสมมุติตัวหนึ่งขึ้นมาก่อน อะไรเอ่ยที่ฉายแสงได้และแสงมันกระทบสิ่งต่างๆเห็นทุกอย่างได้ด้วย แบ่งเป็นสองอย่างนะรูปคือสิ่งที่ถูกเห็นถูกแสงกระทบก็จะนะ ส่วนแสงหรือการเห็นนี้ ก็คือ เป็นแสง แสงนี้เกิดมาจากไหนแสงเกิดมาจาก ต้นกำเนิดมันก็คือกระบอกไฟฉาย3 layer นี้ เริ่มอธิบายแบบชัดเจนนะ สิ่งที่ถูกเห็นทั้งหลาย เกิดขึ้นมาจากไหนสมมติว่าฉายแสงไปปึ้งอย่างเงี้ย ฉายแสงไปเลยไปเห็นต้นไม้ต้นไม้เกิดมาจากไหน เกิดขึ้นมาเพราะมีแสงไปรับรู้กระทบ อ้าวแล้วแสงนี้เกิดมาจากไหนเกิดมาจาก กระบอกไฟฉาย ย้อนกลับไปดีนะ ต้นไม้ต้นนั้นเกิดมา จาก แสงไปกระทบ ตอนที่ไม่มีแสงเลยมันมืดไปหมดมันไม่เห็นหรอกว่านั่นคือต้นไม้ไม่เห็นว่าเป็นอะไรด้วยเข้าใจนะมองไปนี่มืดตึ๊บเลยไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมันมองอะไรไม่ได้เลยถูกไหม ทีนี้ พวกเราต้องการเรียนรู้ ถูกไหมต้องการเรียนรู้ต้องทำยังไง พวกเราจึงต้อง มีกระบอกไฟฉาย แสดงว่ากระบอกไฟฉายนี่คือต้นกำเนิด ต้นกำเนิดของอะไรบางอย่างละเรามีธาตุต้นกำเนิดละ ทีนี้พอเรามีธาตุต้นกำเนิดเราก็เปิด ฉายแสง แสง เกิดขึ้นมาจากไหนอ่ะ เกิดขึ้นมาจากธาตุต้นกำเนิด หรือกระบอกไฟฉายเนี่ยคือธาตุต้นกำเนิด ถ้าอุปมากระบอกไฟฉายคือจิตนั่นเองนะ เข้าใจนะ กระบอกไฟฉายมันสร้างแสง แสงนี้จับต้องได้ไหม จับไม่ได้นะแต่มันมีแสงไหม มันมีแสงนี่อุปมาให้มันมีแสงนะ กระบอกไฟฉายสร้างแสงซึ่งไม่มีตัวตนหรอกจับต้องไม่ได้หรอกแต่คุณลักษณะของแสงคือทำให้เห็น รูปทำให้เห็นภาพ นั่นหมายความว่า ภาพเหล่านั้น มันมีขึ้นมาเพราะมีแสงถูกไหม และแสงเหล่านี้มีขึ้นมาเพราะ กระบอกไฟฉายถูกไหม ตรงนี้เข้าใจไหม นั่นหมายความว่าไง ภาพนั้นกับแสงนี้ ไม่ใช่กระบอกไฟฉาย จบเลย จิตเราก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ร่างกายนี้คือภาพ คือรูป มีขึ้นมาเพราะมีความคิดให้ค่าว่านี่คือร่างกายเรา เสียงนี้มันพูด อาการรับรู้คอยรับรู้ โดยอาศัยเสียงให้ค่าว่านี่คือร่างกายเรา แล้วเสียงนี้อาการรับรู้นี้มาจากไหน มาจากจิตนั่นแหละ การที่เราจะย้อนไปหาจิตได้เราต้อง เข้าใจการทวนกระแส ชัดพอไหม นี่คือการทวนกระแส ถ้าพวกเราไม่ทวนกระแสมาเข้าใจพวกเราจะไม่มีวันรู้แจ้งจิตเลย พวกเราจะหลงเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์อยู่แบบนี้เราจะหลงเชื่อว่าภาพนั้นมันมีอยู่จริงๆ แต่พอเราลอง ดับแสงดูสิ ลองดับแสงดูไม่มีแสง ไหนภาพนั้นอยู่ตรงไหน มันไม่มีสิ่งนั้นเลยสิ่งนั้นจะหายไปหมดเลย เข้าใจไหม รูปหรือสิ่งถูกรู้ทั้งหลายแหละมันมีขึ้นมาได้เพราะมีธรรมชาติหนึ่ง ไปส่องให้มันมีไปรับรู้ให้มันมี เข้าใจไหม เมื่อมีธรรมชาติหนึ่งไปทำปฏิกิริยา ให้ภาพนั้นได้ปรากฏขึ้นมาได้ ภาพนั้นมันมีขึ้นมาเพราะ มีแสงนั้นไปกระทบถูกไหม ตรงนี้เรียกว่ารูปและนาม รูปคือ วัตถุธาตุหรือสิ่งที่ถูกกระทบถูกรับรู้ จากนาม นามคือ อาการปรุงแต่ง เป็นพลังงานอย่างหนึ่งที่ทำหน้าที่ ส่องไปกระทบแล้วก็ให้ค่าให้ความหมายว่าสิ่งนั้นคือ ต้นไม้มีชื่อด้วยนะ ทั้งๆที่สิ่งนั้นมันไม่มีชื่อแต่มันมีชื่อขึ้นมาเพราะไอ้แสงนี่แหละ มันฉายแสงไปรับรู้ไม่พอมันให้ค่าด้วยว่าสิ่งนั้นชื่อว่าอะไร พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ารูป ไม่ใช่เรา มันเกิดขึ้นมาจากนาม ส่วนนามก็ไม่ใช่เรา มันเกิดขึ้นมาจาก ธาตุต้นกำเนิด นี่แหละ คือเราอย่างแท้จริง ความเป็นเราสาม layer นี้ พวกเรามาติดหลงว่ารูปนี้เป็นเราเหมือนกับเราฉายแสงไปเราเห็นต้นไม้อู้ยฉันเห็นต้นไม้ดีใจจังเลยต้นไม้ต้นนี้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้กระโดดกอดต้นไม้ ลืมไปเหรอว่าตัวเองคือกระบอกไฟฉาย นี่อุปมานะ กระบอกไฟฉายหลงเชื่อว่าตัวเองคือต้นไม้ต้นนั้นไปแล้วอะ พวกเราว่าเป็นไง มืดบอดไหม เอาใหม่นะ กระบอกไฟฉายนี้มันก็มีอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ทุกอย่างมืดหมดไม่สามารถรับรู้อะไรได้และไม่สามารถให้ค่าสิ่งใดได้ ทีนี้ กระบอกไฟฉายนี้ได้ฉายแสงปึ้ง แค่ฉายแสงนี่กระบอกไฟฉายตัวนี้มันอาศัยแสงแล้วนะ เมื่อกระบอกไฟฉายต้องการเรียนรู้ต้องทำไง จิตก็เช่นเดียวกันจิตเรา มันประกอบด้วยความไม่รู้เหมือนกับเราคือกระบอกไฟฉาย ที่เราไม่สามารถรู้สิ่งใดๆได้เลยเพราะมันมืดไปหมด จิตเราก็เป็นแบบนั้น การที่จิตจะรู้สิ่งต่างๆได้ต้องทำไง นี่เรียกว่าความไม่รู้นะอวิชชานั่นเองนะ โอ้ยเกิดมาเคยได้ฟังธรรมแบบนี้ไหมพวกเรา ใครฟังธรรมนี้บรรลุธรรมตอนนี้สาธุนะ ส่วนใครฟังแล้วยังไม่จบนะฟังซ้ำๆหลายๆรอบเราจะบรรลุธรรม 1,000,000%ถ้ายังไม่แจ้งอีกฟังต่อไปจนกว่าจะ เบาโล่งแจ้งโอ้ยพระอาจารย์ว่าไม่นานนะ ไม่นานจริงๆฟังเอาหัวใจฟัง น้อมตามไปดี พระอาจารย์บอกเลยยิ่งกว่า 1,000,000% เพราะธรรมะวันนี้ละเอียดมาก เอาใหม่นะ กระบอกไฟฉายเนี่ย มันไม่สามารถเรียนรู้อะไรได้เลย เข้าใจนะเพราะมันมืดไปหมดเลยเข้าใจนะจิตเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นธาตุที่บริสุทธิ์อยู่แล้วแต่มันไม่สามารถรู้จักตัวมันได้เลยเพราะมันไม่มีเครื่องมือใดๆเลย ทีนี้ทำไง ถ้าสมมติว่าพวกเราคือกระบอกไฟฉาย ที่มีชีวิต เราจะทำยังไงเราถึงจะรู้ทุกอย่าง เพราะมันมืดไปหมดเลยเราจะรู้ทุกอย่างได้ไง เราต้องสร้างบางอย่างขึ้นมาถูกไหม เราจึงเปิดสวิตช์ตัวเองปึ๊ก ขณะที่เปิดสวิตช์ตัวเองกันนี่แหละ เกิดแสงสว่างพวยพุ่งออกมาจากกระบอกไฟฉาย เหมือนกันกับจิต จิตสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาเพื่อเรียนรู้คืออาการรับรู้ และพอมันรับรู้ปึ้งมันก็เพิ่มให้ค่าสิ่งนั้นทันที ต่อกันเลยขนาดนั้น ตรงนี้เข้าใจนะ ฉันใด กระบอกไฟฉาย จะรู้ทุกอย่างได้ต้องทำไง มันเลยสร้างสิ่งหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าแสง ลำแสงความสว่าง ปึ้ง เปิดสวิตช์ปั๊บ ตัวมันเปิดสวิตช์เพื่อจะได้เริ่มเรียนรู้ ตรงนี้แหละจิตมันเกิดตรงนี้แหละ พวกเราเริ่มเกิดก็ตรงนี้ พวกเราจะไม่เกิดก็ตรงนี้ เข้าใจให้ดีนะ ง่ายๆแค่เนี้ย ตรงนี้เรียกว่าอวิชชาความไม่รู้ จึงต้องเรียนรู้ไง พวกเราต้องเรียนรู้นะ ทีนี้พอเราสร้างอาการหนึ่งขึ้นมาเรียกว่าอาการรับรู้ฟึบเหมือนกับเรานอนตื่นใหม่ๆมันจะได้รับการกระทบบางอย่างแล้วมันรับรู้มาฟึบแล้วมันจะตื่นเลย นั่นคืออาการรับรู้ พอมันรู้แล้วมันเริ่มคิดให้ค่าต่อ ตอนที่เราตื่นใหม่อันเดียวกัน ทีนี้ กระบอกไฟฉาย เปิดสวิตช์ปั๊บ แสงส่องออกพวยพุ่งออกจากกระบอกไฟฉาย นั่นหมายความว่าไง กระบอกไฟฉายตัวนี้ที่มีชีวิตนี้ มันดีใจมากที่มันสามารถที่จะปล่อยแสงออกไปเรียนรู้รับรู้ได้ มันเริ่มยึดแสงนี้ มันเชื่อว่ามันคือแสงนี้ พวกเราว่าโง่ไหม นี่คืออวิชชานะ พวกเราทั้งหมดเป็นแบบนี้หมดเลย พวกเราคือจิตแต่เราดันไปเชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ เอาเข้าไปสิ เอาเดี๋ยวพูดฟังตรงนี้ต่อ ถ้าชีวิตก็คือจิต หรือเรียกว่ากระบอกไฟฉายแล้วกัน <laughs> เปลี่ยนชื่อจิตใหม่ เปลี่ยนเป็นกระบอกไฟฉาย <laughs> ถ้าชีวิตตัวนี้มันชื่อว่ากระบอกไฟฉาย มันได้สร้างอาการบางอย่างขึ้นมาปุ๊บกลายเป็นลำแสงส่องออกไปพวยพุ่งออกไปจากตัวมัน ตรงนี้เรียกว่าอาการปรุงแต่ง ไอ้เจ้ากระบอกไฟฉายนี้หรือจิตพวกเราเนี่ย มันถือครองทันทีว่าฉันคือแสงนี้ เข้าใจไหมเข้าใจไหม เราเชื่อว่าเราคือแสงนะ เราไม่ใช่กระบอกนี้นะแต่เราคือแสงไฟฉายนี้ นี่คือเรา กระบอกไฟฉายมันเชื่อว่ามันคือแสงไฟฉายไปเรียบร้อยแล้ว คุณลักษณะของแสงนี้เป็นยังไงทีนี้ เมื่อมันฉายไปที่ใด มันจะ กระทบ วัตถุธาตุได้หมดทุกประเภทต้องเป็นวัตถุธาตุนะ เรียกว่ารูป เหมือนกัน เมื่อจิตได้สร้างอาการรู้อาการคิดนึกอารมณ์ ความจำขึ้นมา มันจะออกไปรับรู้ถึงร่างกายนี้แล้วมันก็คิดให้ข้าว่านี่คือร่างกาย เป็นเรื่องละทีนี้ จิตมันเชื่อว่ามันคือร่างกายไปแล้วทีนี้ พวกเราเห็นการเกิดแห่งวัฏฏะหรือยัง กระบอกไฟฉายมันคือจิตสมมตินะมันคือจิต จิตดวงนี้ชื่อว่ากระบอกไฟฉาย มันได้สร้างอาการหนึ่งเพื่อจะเรียนรู้จึงสร้างแสงขึ้นมาฟึบเป็นแสง แสงตัวนี้ไม่ใช่กระบอกไฟฉายตรงนี้เข้าใจไหม แสงเป็นเพียงอาการของกระบอกไฟฉาย ตรงนี้ใครเข้าใจจบบรรลุธรรมสาธุนะมีแค่นี้เลยธรรมะ สำหรับปราชญ์ เหมือนกัน เสียงที่พระอาจารย์พูดอยู่เนี่ย มันไม่ใช่เรานะเพราะเราคือจิต เสียงที่สื่อสารอยู่นี้มันพวยพุ่งออกมาจากจิตนะ เข้าใจไหมเนี่ย ที่รับรู้อยู่นี้มันก็เป็นอาการที่พวยพุ่งออกมาจากจิตนะ เราคือจิตเราไม่ใช่อาการรู้แล้วก็ไม่ใช่เสียงนี้ด้วยไม่ใช่อารมณ์ด้วยไม่ใช่ความจำด้วย เข้าใจไหม ชัดมากๆแล้วเนี่ยใครฟังไม่เข้าใจบ้าง ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ <laughs> ปะแป้งตางูด้วยเข้าใจไหม มันจะได้เย็นๆมันจะได้สดชื่นมาฟังใหม่ ชัดพอไหมเนี่ย จริงๆเนี่ยฟังแค่นี้มันจบแล้วนะบรรลุธรรมแล้วนะเนี่ยมันแค่นี้เลยง่ายๆแค่เนี้ย เมื่อจิตดวงหนึ่งมันชื่อว่ากระบอกไฟฉายมันสร้างแสงขึ้นมาปึ๊บ ทีนี้ล่ะแสงตัวนี้มันเชื่อว่ามันคือแสงแล้วนะไอ้เจ้ากระบอกไฟฉายเนี่ยมันเชื่อว่ามันคือแสง เหมือนกับเราเชื่อว่าเราคือเสียงเนี่ย เราเชื่อว่าเราคือมโนภาพอารมณ์ความจำอาการรู้ เราเชื่อว่าเรารู้เราเชื่อว่าเราเข้าใจ ทั้งๆที่มันเป็นอาการหมดเลย เข้าใจไหม ทั้งหมดมันคือแสงไฟฉายเข้าใจนะอุปมาแบบนี้นะ ทีนี้คุณลักษณะของแสงไฟฉายเป็นแบบใด เมื่อแสงไฟฉายนี้มันถูกส่องออกไปจากธาตุต้นกำเนิด คุณลักษณะของมันคือมันจะกระทบวัตถุธาตุทั้งหมดเรียกว่ากระทบรูป หรือเรียกว่าภาพก็ได้ เมื่อมันกระทบรูปปึ้ง รูปทั้งหลาย แสดงตัวตนขึ้นมาเลยจากที่มืดๆนะ ตอนที่มีกระบอกไฟฉายวางไว้ในที่มืดๆไม่มีทางรู้อะไรได้เลยบอกให้ เพราะมันมืดตึ๊บไปหมด แต่พอไอ้กระบอกไฟฉายนี่มันสร้างแสงขึ้นมาได้แล้วมันยึดว่ามันคือแสงเลยนะ แล้วมันแผ่รัศมีมันออกไปเพื่อ รับรู้สิ่งที่มากระทบ ปรากฏว่ามันไปกระทบรูป หรือวัตถุธาตุ จะเรียกอะไรก็ช่าง พอมันกระทบรูปปึ้ง โอ้โหมันเข้าไปถือครองเลยไอ้แสงไอ้กระบอกไฟฉายมันเชื่อว่ามันคือแสงไม่พอมันเชื่อว่ามันคือไอ้สิ่งนั้นที่กระทบอยู่นั่นน่ะ มันเชื่อว่าสิ่งนั้นคือมัน มันส่องไปเจอหินมันเชื่อว่ามันคือหิน มันให้ค่าให้ความหมายว่าฉันคือหินนี่เอง ส่องไปหาต้นไม้มันเชื่อว่ามันคือต้นไม้ส่องไปหาสัตว์มันเชื่อว่ามันเป็นสัตว์ส่องไปหา วัตถุธาตุใดๆมันเชื่อว่ามันเป็นสิ่งนั้นทันที พวกเราว่าโง่เขลาไหม ธรรมะเป็นเรื่องแค่นี้แหละ <laughs> ใครได้ฟังความข้อนี้บรรลุธรรมสาธุนะ พระพุทธเจ้าจึงบอกว่ารูปและนามไม่ใช่เรา เราคือธาตุต้นกำเนิดจบ ผู้ใดเห็นธรรมนี้ผู้นั้นจะเห็นเราเพราะเราคือธาตุต้นกำเนิด จบเลยง่ายๆแค่นี้ และจิตเกิดมาจากไหนล่ะจิตมันเกิดไม่ได้จำไว้ และจิตก็แตกสลายไม่ได้เป็นอมตะธาตุเป็นธาตุชีวิตที่ไม่มีรูปร่างว่างเปล่าใสบริสุทธิ์มากๆเพียวมากๆจงรู้ไว้เถอะว่าเสียงที่พระอาจารย์พูดออกมานี้มันเกิดมาจากธาตุต้นกำเนิดคือจิต คือชีวิตของเราเอง เสียงนี้เกิดมาจากชีวิตธาตุชีวิต อาการรับรู้นี้ มันก็เกิดมาจากธาตุชีวิต ความจำ อารมณ์ทั้งหลายเกิดมาจากธาตุชีวิต เข้าใจไหม แสงทั้งหลายลักษณะแห่งแสงจะมีสีสันมากกี่สีสันก็ตามนะ แต่มันเกิดมาจากกระบอกไฟฉายนั่นแหละ ทวนกระแสเข้ามาอย่าไปยึดว่าสิ่งที่มองเห็นในที่มืดๆนั้น ว่าเป็นเราเด็ดขาดเพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ถูกรู้ แล้วแสงที่ไปกระทบให้รับรู้นี้แสงเหล่านี้มันก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงจับต้องก็ไม่ได้เป็นเพียง ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นมาจากจิต จิตเป็นธาตุที่ละเอียดมากสร้างอาการปรุงแต่งที่ละเอียดเรียกว่านาม แล้วไปกระทบรูปซึ่งหยาบ ทั้งหยาบและละเอียด ไม่ใช่ธาตุต้นกำเนิดจบไหม แค่นี้แหละ เมื่อจิตได้ฟังธรรมข้อนี้ จึงเกิดพุทธภาวะโพล่งน้ำตาไหลขึ้นมาเพราะรู้แจ้งว่าเราไม่ใช่มนุษย์เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ไอ้เสียงนี่เป็นอะไรเนี่ย เราอาศัยเสียงนี้มาเนิ่นนานเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเราคือ จิตเราไม่ใช่เสียงนี้ เราอยู่ไหนมันจะถามตัวเองมันจะค้นลงไปหาข้างในด้วยธรรมชาติแห่งจิตเอง แล้วมันจะรู้ว่าที่รู้อยู่นี้ก็ไม่ใช่เราแล้วเนี่ยแล้วมันจะปึ้งขึ้นมาทันทีเลย เหมือนกับว่าเราปิดกระบอกไฟฉายเอาปิดไฟฉายปุ๊บเลย แล้วมันจะรู้ว่าโอ้ยฉันคือกระบอกไฟฉายนี่เอง จบเลย เนี่ยอุปมานะ แล้วมันก็จะฉายไฟฉายได้เหมือนเดิมแหละ มันจะส่องแสงเหมือนเดิมกระทบทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แต่กระบอกไฟฉายมันรู้แจ้งแล้วว่ามันคือกระบอกไฟฉาย กระบอกไฟฉายนี้มันไม่หลงไปยึดว่าแสงคือมันอีกแล้ว แล้วมันไม่หลงไปยึดว่าสิ่งที่มันรู้นั้นเป็นมันอีกแล้ว เพราะมันรู้แล้วว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแสงและไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่ถูกรู้นั้น มันรู้ว่ามันคือกระบอกไฟฉาย หมดถ่านเมื่อไหร่ถ่านไฟฉายหมดเมื่อไหร่จบกัน กระบอกไฟฉายนี้จะไม่มีวัน ที่จะ มาหลงสร้าง แสงสร้างภาพอะไรอีกต่อไปแล้วไม่เรียนรู้แล้ว เริ่มต้นจากการที่ไม่รู้จึงได้สร้างแสงสร้างสิ่งกระทบเพื่อเรียนรู้ แต่เมื่อไหร่ที่ทวนเข้ามารู้แจ้งว่าเราคือจิตคือต้นกำเนิดหรือคือกระบอกไฟฉายเมื่อไหร่ กระบอกไฟฉายนี้จะไม่มีวันสร้างแสงเพื่อเรียนรู้สิ่งอื่นอีกแล้ว เพราะกระบอกไฟฉายนี้รู้แล้วว่าตัวเองคือ ธาตุต้นกำเนิดจบ นี่คือคำตอบของคำถาม
สาธุสาธุเจ้าค่ะ